จงรักภักดี พระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากปฏิทินและอัลบั้มรูปในอดีตจำนวนกว่า สามพัน รูปได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามเพื่อส่งมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรนำกลับไปไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวขณะที่ภาพบางส่วนนะครับจะนำไปจัดนิทรรศการภาพเก่าเล่าเรื่องภายใต้ชื่อศรียาภัยร้อยใจภักดิ์รักรูปที่มีทุกบ้านเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีขณะที่ข้าราชการทหารตำรวจทั่วประเทศพร้อมใจประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยที่จังหวัดชุมพรพลตรีมนัสคงแป้นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกชุมพรเป็นประธานจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกันกับพลโทปรีชาจันโอชาแม่ทัพภาคที่สามนำกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่สามถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นพลังของแผ่นดินปฏิบัติตนในทางที่ดีงามตามรอยพระยุคลบาทขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว